พุทธธรรมแห่งความเมตตา ในเช้าของวันที่ 8 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ณ สวนธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้าได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน เพื่อเฝ้านอบน้อมทูลถามธรรมกับพระพุทธองค์ท่าน เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกจะขอเฝ้าทูลถามถึงข้อธรรมบทที่ 69 นะเจ้าค่ะ ลูกได้เดินทางไปที่วัดพระพุทธเจ้าใหญ่ศรีเชียงของ ทำพุทธพิธีนอบน้อมเฝ้าถวายงาน และอัญเชิญองค์พระพุทธหนุนดวงจิตทุกๆพระองค์ขึ้นประดิษฐานไว้ในฐานองค์พระใหญ่ และได้น้อมดวงจิตที่ได้สร้างองค์พระหนุนดวงจิตทุกๆดวง ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อมต่อพระพุทธองค์ และทำพุทธพิธีต่างๆ ตามพระประสงค์ตามรหัสงานสมบูรณ์ดีแล้ว แล้วก็ได้เดินทางไปที่บ้านแสงธรรม แดนเกิดแห่งพระพุทธเจ้าน้อย ได้ทำพุทธพิธีปรับภพปรับภูมิ และได้ทำพุทธพิธีสวมมงกุฎพระพุทธเจ้าน้อยจนสำเร็จแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ แต่สภาวธรรมเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้น ทำให้ลูก เกิดความรู้สึกไปในจิตใจเช่นนี้ว่า ต่อจากนี้ไป ลูกจะต้องเรียนรู้ ในสิ่งที่กว้างขึ้น มากยิ่งกว่าเดิมอีก เพื่อการฉุดช่วยผู้คน เช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจึงจะขอถึงพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมให้ลูกฟัง ถึงสิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่ ลูกนั้นได้ ทำตามพุทธพิธี ทำตามรหัสงาน ทำตาม สิ่งที่พระพุทธองค์ ทรงมีพระประสงค์ ให้ดำเนินตามกิจการงานเหล่านั้น และสภาวธรรมที่เกิดขึ้น คือการเรียนรู้ที่กว้างขึ้น ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมเหล่านี้ เพื่อเป็นที่พึ่ง ให้แก่ลูก ให้ลูกได้เห็น ทุกอย่างชัดเจนขึ้น เข้าใจมากเพิ่มขึ้น เพื่อน้อมไปประพฤติปฏิบัติตามได้ อย่างถูกต้อง พระพุทธเจ้าค่ะ
เอาละนะพระยาธรรมเอ่ย ก็ดีแล้วล่ะลูก ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ ค่อยๆพิจารณาตาม ทำจิตใจให้สงบตั้งมั่น อยู่กับเสียงธรรม แล้วลูกก็จะเข้าใจถึงธรรมที่ได้ยินได้ฟัง พระยาธรรมเอ่ย ดีแล้วล่ะลูก ลูกนั้น ก็ได้ประกอบกิจการงาน ดำเนินตาม แบบตามแผนที่ได้วางเอาไว้ตามรอบ ของรหัสงาน จนสำเร็จดีแล้วทุกประการ เก็บงานทุกอย่างจนสมบูรณ์ดีแล้ว แล้วก็ได้ ประพบประภูมิ ทำพุทธพิธี สวมมงกุฎพุทธเจ้าน้อย ในแดนเกิดจนสมบูรณ์ดีแล้ว ก็ถือว่า ทำหน้าที่ อันสมควร ตามรอบตามเวลา ตามเหตุได้สมบูรณ์ และลูกก็เข้าใจ ในสิ่งที่ลูกนั้น ทำว่า ทำเพื่ออะไรเพราะอะไร เข้าใจกันดีแล้ว ต่อจากนี้ไป ลูกก็ จงฝึกฝนจิตของตนให้แน่นขึ้น แน่นมากกว่าที่เคยเป็น ฝึกฝนจิตของตน ให้สว่างขึ้น สว่างขึ้น มากยิ่งกว่าสิ่งที่ควร สิ่งที่เคยเป็น พระยาธรรมเอ่ย ทั้งนี้ก็เพื่อประกอบกิจการงาน อัน กว้างขวาง และการเดินสู่ย่างก้าว ของการเผยแผ่ธรรมที่เติบโตขึ้น ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย ลูกก็จงตั้งใจ พิจารณาธรรมดังต่อไปนี้นะพระยาธรรม ในประการที่หนึ่ง ลูกควรที่จะ วางจิตวางใจของตน ให้สงบตั้งมั่น ให้นิ่งมากขึ้น ให้สงบมากขึ้นสว่างมากขึ้น เพื่อที่จะเห็น เรื่องราวต่างๆสิ่งต่างๆทั้งหลายที่เกิดขึ้น ตามความเป็นจริงตามเหตุตามสภาวะ ของสิ่งเหล่านั้นเรื่องนั้น โดยที่ไม่เผลอ เอาตัวเอาตนของตนไปเกี่ยวข้อง ไม่ว่าเรื่องราวเหล่านั้น จะเกิดขึ้นกับบุคคลที่รัก หรือเกิดขึ้นกับบุคคลที่ใกล้ตัว เกิดขึ้นกับบุคคลที่ อยู่ไกลตัว ไม่ว่าเรื่องราวเหล่านั้นจะเกิดขึ้นกับใคร เกิดขึ้นที่ไหน เกิดใกล้หรือเกิดไกล ลูกจงวางจิตวางใจ ให้ตั้งมั่น ไม่เอาตนไปข้องเกี่ยว เพื่อที่จะมองเห็น ตามความเป็นจริงของเรื่องนั้นสิ่งนั้น มองทุกอย่าง ให้ทะลุแจ่มแจ้ง ทำจิตใจให้นิ่งขึ้น ทำจิตใจของตน ให้สว่างไสว ไม่เกี่ยวไม่ข้องไม่พัวพัน แล้วลูกก็จะได้เป็นผู้รู้ ที่รู้กว้างขึ้น เป็นผู้เข้าใจที่เข้าใจ ได้มากขึ้น ในทุกสรรพสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดำเนินอยู่ เป็นอยู่ในทุกเรื่องราว เช่นนี้ละพระยาธรรมเอ่ย ต่อไปประการที่สอง สิ่งที่ลูกควรที่จะฝึกฝน พิจารณาเพื่อการเรียนรู้ที่กว้างขึ้นก็คือ ลูกจะต้องฝึกจิตของตนให้สงบตั้งมั่น มีสติอยู่กับ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น และทำความเข้าใจเช่นนี้ว่า ทุกคนมีกรรมเป็นของของตน ทุกคนจะต้องดำเนินไปตามกรรมของตน ไม่อาจหนีพ้นได้ แม้บุคคลนั้น จะเป็นบุคคลที่ลูกนั้น มีความรู้สึกว่ารักว่าเมตตา แต่คนทั้งหลายเหล่านั้น เขาก็จะต้องดำเนินไปตาม กฎแห่งกรรม ตามกรรมที่เขาได้ก่อได้ทำ ดำเนินตามเส้นทาง ที่กรรมลิขิตให้เขาดำเนินไป ความรักความเมตตา จึงไม่อาจที่จะเป็นสิ่งที่ จะช่วยปรับเปลี่ยนกฎแห่งกรรมได้ ฉะนั้นจง ดูอย่างผู้รู้ เข้าใจตามความเป็นจริง เห็นตามความเป็นจริงตามเรื่องกฎแห่งกรรม แล้วลูกนั้น ก็จะสามารถฝึกฝนตน ให้รู้ให้เข้าใจอะไรที่กว้างขึ้น พระยาธรรมเอ่ย ต่อไปประการที่สาม สิ่งที่ลูกควรที่จะพิจารณาเพิ่มเติมอีกก็คือ ทุกคนก็ยังมีกิเลสตัณหา ครอบงำจิตใจของตนเป็นธรรมดา จึงนำพาให้ดวงจิตดวงนั้น ทำในสิ่งที่ไม่ดีในสิ่งที่ผิดที่พลาดไป เป็นเช่นนั้นอย่างนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดา แล้วจงอย่าเอาจิตของตนเข้าไปเกี่ยวข้องพัวพัน ทำให้เกิดทุกข์เกิดโทษแก่ตนและผู้อื่น แม้บุคคลเหล่านั้น จะเป็นบุคคลที่รัก จะเป็นบุคคลใกล้ตัวหรือไกลตัว จงมองให้เห็นตามความเป็นจริงว่า ทุกสรรพสิ่ง ย่อมดำเนินตามเหตุ จิตทุกดวงย่อมอยู่ใต้อำนาจ แห่งกิเลสตัณหา หากยัง ไม่ได้รับการฝึกฝนที่ดี จงมองให้เห็นเป็นธรรมดา แล้วก็ค่อยๆหาวิธีในการปรับเปลี่ยนแก้ไขมันไป โดยไม่เอาตนไปเกี่ยวข้อง พระยาธรรมเอ่ย ต่อไปประการที่สี่ โลกจงทำความเข้าใจเช่นนี้อย่างนี้ว่า ทุกคนนั้น มักมีความเห็น ที่เห็นตามสิ่งที่ตน ได้ผ่านพ้นมา สิ่งที่ตนผ่านพ้นมา ย่อมจะเป็น สิ่งที่ครอบงำกลายเป็นความรู้สึกความเข้าใจความเห็น ว่าเป็นเช่นนั้นอย่างนั้นและนำพาบุคคลผู้นั้น มีพฤติกรรมเช่นนั้น มีวิสัยเช่นนั้นพูดเช่นนั้นทำเช่นนั้น สิ่งเหล่านี้ย่อมเป็นเรื่องธรรมดา เราจงวางจิตของเราให้สงบ แล้วก็มองไปตามความเป็นจริง ให้เห็นให้เข้าใจตามสภาวะของเขาเหล่านั้น ให้ชัดเจนมากเพิ่มขึ้น แล้วลูกก็จะสามารถ ที่จะฝึกฝนตน ให้ตนนั้น สามารถที่จะ รู้และเข้าใจตามความเป็นจริง ของทุกสรรพสิ่งทุกเรื่องราวทุกตัวตนทุกบุคคล พระยาธรรมเอ่ย ทีนี้ก็เข้าสู่ประการที่ห้า เมื่อลูกนั้นสามารถฝึกฝนตน ให้วางจิตวางใจกว้างขวางขึ้นแล้วเข้าใจอะไร มากเพิ่มขึ้นกว้างขึ้น ลูกก็ย่อมจะสามารถ ที่จะจุดช่วยดวงจิตทั้งหลายได้มากเพิ่มขึ้น และลูกนั้น ก็จะสามารถทำหน้าที่ ของตนได้สำเร็จ พระยาธรรมเอ่ย ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น ลูกก็ได้ฝึกฝน บนหนทางแนวทางเช่นนี้ มาบ้างแล้ว และก็ได้ดำเนินตามนี้มาอยู่ แต่ต่อจากนี้ไป ลูกก็จะต้องฝึกฝน ให้เข้มแข็งขึ้นแกร่งขึ้น ให้มีสติรู้เท่ารู้ทันรู้ตามมากเพิ่มขึ้น เพื่อการช่วยเหลือที่เติบโตขึ้น ลูกนั้น จะต้องปรับ ความเห็น ของตนให้ กว้างขึ้น ให้สว่างขึ้นขยายเติบโตขึ้น และจะต้องเห็นทั้งคนใกล้ตัวก็เป็นเช่นนั้น บุคคลไกลตัวก็เป็นเช่นนั้น เห็นทั้งความผิดและความถูก บุคคลผู้ทำผิดบุคคลผู้ทำถูก ก็ให้เห็นเป็นเช่นนั้นอย่างนั้น คือก็แค่เข้าใจทุกอย่างตามสภาวะ ของสิ่งที่มันดำเนินไปเท่านั้น โดยที่ไม่เอาตนไปเกี่ยวข้องด้วย พยายามฝึกเช่นนี้ลูก บางครั้ง เราก็ฝึกแต่คนไกลตัวจนลืมมองคนใกล้ตัว เมื่อเจอปัญหาใกล้ตัวเราจึงมองข้าม พลั้งเผลอ เอาตนเองเข้าไปคลุกจนตนนั้น ไม่เห็นตามความเป็นจริง บางครั้งเราก็มองเพียงสภาวะใกล้ มองมากไปบุคคลใกล้ตัว มองมากไป จนก็ลืมมองในมุมกว้าง ในบุคคลที่อยู่ไกลตัว จนเราอาจจะเผลอ เอาตัวเอาตน ไปเกี่ยวข้องด้วย เรื่องราวนั้นสิ่งเหล่านั้น ที่เกิดขึ้น จนทำให้เรานี้ เกิดความทุกข์เกิดความมัวหมอง เกี่ยวข้องด้วย ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย เราจึงควรที่จะฝึกฝนจิตของเราให้ตั้งมั่น เห็นเรื่องราวเห็นทุกสิ่งทุกอย่างทั้งใกล้ตัวและไกลตัว ดำเนินไปตามเหตุของมัน ยังรู้ตื่นเข้าใจตามความเป็นจริง แล้วค่อยๆปรับสภาวะเหล่านั้น ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เราจงมองเห็นกฎแห่งกรรม ว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกดวงจิตต้องดำเนินตาม ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือไกลตัว มันก็จะต้องเป็นไปตามนั้นอย่างนั้น จงมองเห็นเป็นธรรมดา ไม่เผลอเอาจิตของตนไปข้องเกี่ยว จนเกิดความมัวหมอง เราจะต้องเห็น ตามกฎธรรมดาคือ จิตทั้งหลายย่อมมี กิเลสตัณหาเป็นผู้ ที่เป็นนายมีอำนาจชี้สั่งให้จิตทั้งหลายเหล่านั้น ถูกครอบงำและต้องดำเนินตามเชื้อกิเลสเหล่านั้นเป็นธรรมดา ทั้งบุคคลใกล้ตัวบุคคลไกลตัว ก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันหรอกลูก ความผิดทั้งหลายความพลาดทั้งหลาย ล้วนแล้วแต่มาจากกิเลสตัวเดียวเท่านั้นแหละลูก เห็นเป็นธรรมดาไม่เอาตนไปข้องเกี่ยว แล้วค่อยๆแก้ ปัญหาต่างๆไป และธรรมชาติคนทุกคน ก็ย่อมต้องเอาสิ่งที่ตนผ่านพ้นมาในชีวิต มาเป็นแนวคิดเป็นความเห็นตามนั้น แล้วก็ดำเนินตามพูดหรือคิดทำตาม สิ่งที่ตนคิดตนเห็น ว่าเป็นเช่นนั้นอย่างนั้นเป็นธรรมดา ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย ลูกค่อยๆปรับตน ให้มองโลกใบนี้กว้างขึ้น ให้ยืนอยู่ในจุดที่สูงขึ้น แล้วก็มองสิ่งเหล่านี้ให้ชัดเจนมากเพิ่มขึ้น ลูกจึงจะสามารถที่จะฉุดช่วย ดวงจิตทั้งหลายในโลกธาตุในจักรวาลนี้ ได้มากเพิ่มขึ้น วันนี้ก็ใกล้เวลา ที่ลูกนั้นจะเข้าถึงสภาวธรรม แห่งความรู้ตื่นรู้แจ้ง ตรัสรู้เป็นองค์พระพุทธเจ้าน้อยแล้ว ลูกก็จะต้องฝึกฝนตน ให้กว้างขึ้น ให้สว่างขึ้นแข็งแกร่งมากเพิ่มขึ้น เพื่อจะได้เป็นที่พึ่ง ให้กับดวงจิตทั้งหลายในวัฏสงสารนี้ ทั้งดวงจิตที่เกิดใกล้ตน เกิดไกลตน ก็จะได้เป็นที่พึ่ง ที่อาศัยแห่งจิตของเขาทั้งหลายเหล่านั้น เป็นธรรมดาเช่นนี้ล่ะพระยาธรรม โลกวัฏสงสารเขาก็เป็นธรรมดา ของเขาเช่นนี้อย่างนี้ จงทำจิตทำใจของตน ให้สงบตั้งมั่น รู้ตื่นเข้าใจตามความเป็นจริง กว้างแล้วก็ต้องกว้างอีก มองทั้งใกล้และมองทั้งไกล ว่าเป็นเช่นนั้นอย่างนั้น ฝึกจิตของตนหล่อหลอมจิตของตน ให้รู้ตื่นเบิกบานอย่างแท้จริงเถิดพระยาธรรม โลกคงพอจะเข้าใจ เช่นนี้แล้วสินะพระยาธรรมเอ่ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังได้พิจารณาตาม ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าการที่ถ้าหากว่าเรา จะฉุดช่วยดวงจิตได้มากขึ้น เราก็จะต้องมีความเห็น ความเข้าใจ ในสภาวะของโลกที่กว้างขึ้น การเรียนรู้ ต่อจากนี้ไป ก็เลยจะเป็นสิ่งที่ จะต้องเรียนรู้ให้กว้างขึ้น ให้ดูทั้งสิ่งที่ใกล้ เห็นทั้งสิ่งที่ไกล เห็นทุกอย่างทะลุแจ่มแจ้งตามความเป็นจริง โดยสภาวะจิต ทรงอารมณ์ตั้งมั่นรู้ตื่น ไม่เกิดความทุกข์ความมัวหมอง บุคคลที่ใกล้ หรือไกล เรื่องราวที่ใกล้หรือไกล สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่มีเหตุ มีผลในตัวของมัน ให้ดำเนินไปตาม เหตุนั้นเรื่องนั้น ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะตั้งใจพิจารณาธรรม ตามที่พระพุทธองค์ได้ทรงเมตตา แสดงธรรมนั้นให้ลูกได้ฟัง ให้เข้าใจและนำไปเผยแผ่ ให้กับดวงจิตทั้งหลาย เพื่อเขาทั้งหลายเหล่านั้น จะได้รู้ตื่นเข้าใจตามกันไป พระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ เอาไว้ลูกจะมา เฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ